ที่2ของศึกแสงมรกตครับเพชรรุ่งควายทองยิมครับเจอกับศรีณรงค์ ภ.ศรีสุขกาญจน์นะครับ ชกในพิกัด121 ปอนด์ครับ เมื่อช่วงเช้าครับเพชรรุ่งนี่มาขาดไป 0.4 นะครับส่วนศรีณรงค์นี่มาตรงตามพิกัดพอดีนะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ครับ เพชรรุ่งนี่เสมอกับทางด้าน เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรน้องบีสอดำเนินมานะครับแล้วก็มาแพ้น็อกให้กับหลักชัยจิ๋วสอดำเนินชัย ส่วนศรีณรงค์ครับเป็นฝ่ายชนะน็อกแสนชัยน้อยเพชรรังสรรค์ในยกที่5นะครับแล้วก็มาชนะคะแนนนวพลสอจิตประเสริฐ เมื่อวันที่5เมษายนที่ผ่านมาครับที่ลุมพินีแห่งนี้ครับกรรมการสำเริงเกาเกี้ยงครับเป็นผู้ห้ามบนเวที สถานการณ์หมด2ยกครับ ศรีณรงค์ครับมุมน้ำเงินครับได้เปรียบเพชรรุ่งมุมแดง19ครับยกนี้ยกที่3ครับ รูปร่างก็ได้เปรียบช่วงชกนิดๆครับเพชรรุ่งควายทองยิม เอาแม่ โดนหักเหลี่ยมเข้าไปยังลุกมาดีครับวางแข้งซ้าย เน้นๆเข้าไป โอ้โหและดูครับแม่ ขยับกันดูครับ เพชรรุ่งนี่มวยซ้ายครับซ้ายอีกแล้ว ขวาคืนมามั่งครับศรีณรงค์ แม่ เห็นทำได้ครับ ครั้งนี้จะทำครับแต่ศรีณรงค์ไม่ลงครับตอนนี้เข้าใน เด้งตี เอาคืนนะครับเพชรรุ่งตีคืน ยัดไส้เข้าไปครับเพชรรุ่ง แยกครับ ซ้ายมาขวาคืน เข้าใน แทงซ้ายเข้าไปครับศรีณรงค์ มีซ้ายคืนกลับมา โอ้ยยัดใส่เข้าไปลูกนี้เด้งตีกลับคืนครับศรีณรงค์ ยังไงยังไงดู จังหวะใครดีกว่ากันแม่ แยกซะแล้วครับกรรมการสำเริง วางแข้งซ้ายอีกทีนึงครับ เอาละครับสู้ในกันอีกครั้งหนึ่งครับ แม่ศรีณรงค์ตีครับเพชรรุ่งยัดไส้ครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับโอ้โห จังหวะแกดีจริงๆครับเพชรรุ่งจังหวะเมื่อสักครู่ พยายามเข้าในอีกครั้งหนึ่งครับศรีณรงค์ ยัดไส้เข้าไป ตั้งกำแพงไว้ โดนครับเอาละครับคนละทีครับ ยัดแล้ว คาไว้ครับแม่พยายามจะเด้งตีครับทางด้านศรีณรงค์ วางซ้ายไว้แม่หมดยกที่3ครับ ก็ยังมั่นใจทั้งคู่ครับ แต่สถานการณ์อยู่ที่คนนี้ครับได้เปรียบอยู่ 3-2 ครับ ต้องติวเข้มกันยกใหญ่ครับทางด้านของเพชรรุ่ง มาว่ากันต่อครับยกที่4โอ้โหนี่แหละครับลูกเก่งของเขาแหละครับเพชรรุ่ง โดนซ้ายเข้าไปอีกครับ ยังไงพยายามจะเตะ ถอนลากถอนโคนครับแม่ จังหวะใครดีกว่ากัน โอ้ยโอ้โหจังหวะนี้ ท่านรองเริ่มมีเฮแล้วตอนนี้ เอาละครับวัด คุณกะทิกันครับ ใครแข็งแกร่งกว่ากัน คนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่างแต่ก็ยังไม่ล้มด้วยกัน ตั้งแขนนี่แหละครับแม่จังหวะสุดท้ายนี่ ไม่ดีครับศรีณรงค์ ล้มบ่อยครับ ทำอะไรไม่ถนัดซะแล้วครับศรีณรงค์ดูครับ โอ้โห เพชรรุ่งนี่ก็ทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับดูจังหวะดักจังหวะ เข้าวงในครับ ศรีณรงค์ก็พยายามที่จะเด้งตีพยายามขย่มขย่มเขย่าหาจังหวะ แล้วดูจังหวะนี้ครับ สถานการณ์ก็คอยไปนะครับเพชรรุ่ง ค่อยๆไหลครับ อาจจะเอาคืนบ้างครับศรีณรงค์แต่เพชรรุ่งไม่ ล้มง่ายๆครับ แล้วดูครับ ยัดไส้เข้าไปแล้วก็ตั้งกำแพงขวางไว้เลยครับ พยายามจะเข้าหา โดนซ้ายอีกแล้วครับ ซ้ายคืนเหมือนกันแล้วยังไงนี่ครับ โอ้โห ถ้าจะเข็นไถนานี่ไม่ได้ครับ ถ้าไถได้ต้อง2 ก้าวครับแล้วต้องออกอาวุธ วางซ้ายอีกทีหนึ่ง พยายามจะเข้าครับแม่ หมดยกที่4ครับโอ้โหมั่นใจเลยครับทางด้านของเพชรเอก พลิกเลยครับสถานการณ์ตอนนี้ จากที่ศรีณรงค์มุมน้ำเงินเป็นต่อครับตอนนี้หมด4ยกครับพลิกกลับมาอยู่ที่เพชรรุ่งครับได้เปรียบอยู่31เลยครับโอ้โห เหนื่อยแล้วครับศรีณรงค์ โอ้โหแล้วดูครับ ดูครับ การป้องกันตัวของเพชรรุ่งครับ ศรีณรงค์ก็ดูแล้วครับ แผ่วๆไปเหมือนกันครับ หันมาใช้หมัดแล้วครับตอนนี้ หมัดเท่านั้นแหละครับที่จะช่วยคุณได้ จะมีหมัดพระเจ้าหรือเปล่าครับต้องติดตาม ก็ไม่ปะทะแล้วครับเพชรรุ่ง ถอยไปเรื่อยครับรอ ดักเตะบางครั้งสลับกับการ เข้าปั้มอย่างนี้แหละครับ นั่นแหละครับซ้ายรออยู่แล้วครับพยายามหันมาใช้หมัดครับศรีณรงค์ แต่มันไม่มีเฮครับ ดูครับโอ้โหจังหวะไล่คงไล่แขนดูครับแม่ยังมีศอก อ้าวอ้าวอ้าวทำเป็นเล่นไปครับเสียงมาแล้วครับแม่อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหเอาแล้วครับเป็นจังหวะโอ้โหแต่ดูครับจังหวะนี้เพชรรุ่ง เอาละครับ ต้อง กอดไว้ก่อนแหละครับตอนนี้ แต่ดูครับศรีณรงค์ พอจังหวะมานี่แกเหมือนได้กำลังใจมาแล้วครับตอนนี้ เข้าวิ่งเข้าหาเลยครับ เด้งตีนะครับ อ้าว ผ่านไม่ผ่านต้องดูแล้วครับเอาแล้วครับแม่ทำท่าจะ สบายสบายครับเพชรรุ่งกลับมามีเสียวอีกครับโอ้โหเล่นเอากองเชียร์เสียวหรือเปล่าครับ ศรีณรงค์ศรีณรงค์ยังไงเดินเข้าหาโดนแข้งซ้ายอ้าวแต่ยังมีซ้ายโต้กลับไปอ้าวยังไง อ้าวได้เหมือนกันครับ ขยับเข้าหาครับศรีณรงค์ โอ้โห หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการสำเริงเกาเกี้ยงครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของเพชรรุ่งควายทองยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนศรีณรงค์ ภ.ศรีสุขกาญจน์ไปวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมธนพลคงกระพันธ์พร้อมกับทีมงานคู่มันมวยไทยทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ